เมื่อวันอาทิตย์ที่ 28 เมษายนที่ผ่านมา
อิมินา สกาเรนะ
วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี
ซึ่งข้าพเจ้าถึง
ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ โดยมีคณะสงฆ์และสาธุชนจากทั่วโลก
ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ร่วมพิธีกรรมงานบุญในครั้งนี้ โดยได้รับความเมตตาจากพระภาวนาธรรมวิเทศ
อกุศลเข้าสิงจิต ฆานทวารชิวหาทวาร
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์นำปฏิบัติธรรม
ชาติพันชาติ หมื่นชาติแสนชาติก็ดี
ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย
เมื่อพระสาวกทำตามท่าน
โดยนำใจมาหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่
ก็ได้เพราะฉะนั้น เราผู้มาในภายหลัง
7 ตามหลักวิชา เพื่อให้ใจของทุกท่าน
จะต้อง
เพื่อความสุข
มีความบริสุทธิ์ผ่องใส
เพื่อมรรคผลนิพพาน
ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน
ปุเรนติสาคะรัง
จากนั้นคณะสงฆ์ได้ให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกัปติ
นันสตุมาเต
ส่วนภาคบ่ายพระภาวนาธรรมวิเทศ
ภ
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
วะ คือ มรรคผลนิพพาน
ท่านประธานสงฆ์ก็ได้เมตตานำผู้มีบุญทุก
ความบริสุทธิ์บริบูรณ์
ชา
ท่าน
8 อภิญญา
ปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย
6 วิโมกข์ 8 ปฏิสัมภิทาญาณ
เพื่อกลั่นกายวาจาใจ
4 จรณะ 15และวิชชาธรรมกาย
ให้บริสุทธิ์ผ่องใส และได้อ่านทบทวนโอวาทอันทรงคุณค่า จากนั้นได้ประกอบพิธีมุทิตาสักการะพระสังฆาธิการ ผู้ได้รับพระราชทาน เลื่อนและตั้งสมณศักดิ์ประจำปีพุทธศักราช 2567 โดยขบวนพระมหาเถระและขบวนอัญเชิญสัญญาบัตรพัดยศได้เคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ซึ่งภายในงานได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่ง เจ้าอาวาสวัดเขียนเขต พระอารามหลวง จังหวัดปทุมธานีเป็นประธานสงฆ์จุดธูปบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่ผู้แทนพระครูสัญญาบัตรจะได้น้อมถวายพานธูปเทียนแพ และเครื่องสักการะแด่ท่านประธานสงฆ์ และในโอกาสนี้กัลยาณมิตรนศธรรมนิธา
พระธรรมทูตไทยในโอเชียเนีย ท่านเจ้าอาวาสวัดนาคปรก
โฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย
พระเดชพระคุณพระวิเชียรโมลี
จะได้อ่านพระบรมราชโองการ
ประธานสงฆ์ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
ตั้งและเลื่อนสมณศักดิ์พระครูสัญญาบัตร
ขอเรียนเชิญทุกท่านประนมมือขึ้นภะคะโต
พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ทรงสมณศักดิ์นำโดย
ภะคะวะตาธัมโม
พระราชสุทธิธรรมาจารย์เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี
ภะคะวะโต อะ
เจ้าอาวาสวัดประยูรธรรมาราม
ระ
พระราชกิตติเมธี รองเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีพร้อมทั้งคณะพระมหาเถรานุเถระ
2566 ที่ประชุมมีมติ ให้เลื่อนเทียบผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงชั้นเอก
ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล
เป็นวัดพระธรรมกายฟลอริดาสหรัฐอเมริกา
ต่อมาผู้แทนพระครูสัญญาบัตรก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์
เป็น พระครูวิสิตธรรมวิเทศ
ส่วนคณะเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ที่ร่วมเจริญชัยมงคลคาถา
วรวิชโช วัดภาวนามองโกเลีย เป็น
ทั้งยังได้น้อมถวายแด่พระครูสัญญาบัตรทั้ง 23 รูป และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้เมตตากล่าวให้โอวาท โดยมีใจความโดยย่อว่า ถือเป็นประวัติศาสตร์ที่พระสงฆ์ที่อยู่ในวัดพระธรรมกาย หลังจากที่ได้ไปรับตำแหน่งหน้าที่ทั้งที่ต่างจังหวัดและต่างประเทศ
สาธ
ซึ่งได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตร
ุใจไทยธรรมแด่พระสงฆ์ในโอกาสนี้
นับเป็นเกียรติประวัติ และประวัติศาสตร์ของวัดพระธรรมกาย
เรียนเชิญครับ สาธ
ที่ได้มีพระสังฆาธิการ
ุ สา
ได้รับสมณศักดิ์ในครั้งนุี้
ธ
และในการนี้คณะสงฆ์ก็ได้จัดพิธีมุทิตา
สา ธุ
ทุกๆรูปที่อยู่ในที่ประชุมแห่งนี้
เพื่อเป็นการให้กำลังใจกับคณะพระสังฆาธิการทุกรูป
ขอเจริญพร
การได้รับสมณศักดิ์เช่นนี้
อุบาสกอุบาสิกา
ก็เพราะจากผลงานที่ผ่านมา
ยอดกัลยาณให้มีพิธีกรรมอันสำคัญ
ที่ท่านทั้งหลายได้ทำหน้าที่ดูแลวัดวาอาราม
หรือถือได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์
ทั้งภายในและต่างประเทศ
อีกหน้าหนึ่ง
ด้วยอาศัยองค์กรทั้ง 6 ประการ คือ การปกครอง
สา
การเผยแผ่ การศึกษา
ธุ
การศึกษาสงเคราะห์ การสาธารณสงเคราะห์
สาธ
และการสาธารณูปการ
ุ
ในการบริหารจัดการวัดนั้นๆ ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
สาธุ
คุณงามความดีทั้งหลายที่ท่านได้ทำในวันนี้ จึงสมควรได้รับสมณศักดิ์ในครั้งนี้
สาธุสาธุชนทุกคน
โดยบรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความชื่นมื่น
ที่ได้มาร่วมมุทิตาถวาย
มีความยินดีปรีดา ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสของผู้ที่มาร่วมมุทิตา
สาธุคุณพระธรรมรัตนาภรณ์
ชื่นชมกับความทุ่มเทเสียสละ
ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค
อุทิศตนต่องานพระพุทธศาสนาของทุกรูป
สาธุ
จนผลงานเป็นที่ประจักษ์ต่อเบื้องพระยุคลบาท
พระเดชพระคุณพระราชสุทธิธรรมาจารย์มหาเถระ
ได้รับการแต่งตั้งและเลื่อนสมณศักดิ์ดังกล่าวค่ะ
พระเถรานุเถระ ได้มาเมตตาเจริญชัยมงคลคาถาในครั้งนี้
อาตมาพระครูสุคนคุณวิเทศ ปฏิบัติหน้าที่เป็นเจ้าวาด อยู่ที่วัดพุทธจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซีย ได้ทำหน้าที่ เผยแผ่ พระพุทธศาสนา และก็สอนให้ชาวท้องถิ่น ได้ปฏิบัติธรรม ได้เข้าถึงรสแห่งธรรมะ ความสุข ที่เกิดจากการ ใจหยุดใจนิ่ง แล้วก็สิ่งที่ทำนี้ก็จะเกิดเป็นแรงกระตุ้นเป็นแรงที่จะทำให้ชาวพุทธทั้งหลาย ได้กลับมาฟื้นฟูพระพุทธศาสนาอีกครั้งหนึ่ง โดยผ่านโครงการไม่ว่าจะเป็นการบวชสามเณร โครงการการสอบธรรมะทางก้าวหน้า แล้วก็โครงการอื่นๆการที่ได้รับการมุทิตาในวันนี้ก็ถือว่า เป็นความปลาบปลื้ม เป็นอย่างยิ่ง ที่ เราได้มีโอกาส ได้เห็น ผู้ที่ ร่วมกัน มามุทิตาพระมหาเถระที่ทำหน้าที่ เป็นตัวแทนของสังฆมณฑลในต่างแดน แล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งประการหนึ่งก็คือ ก็กราบแทบเท้า ขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อธัมมชโย ที่ท่านได้มอบหมายสิ่งที่ดีงาม ทำให้เป็นประโยชน์ ทำให้พระพุทธศาสนาแผ่ขยาย ไปทั่วโลก
กับผม พระครูสมณธรรมชัย ผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงชั้นโท เจ้าคณะตำบลหาดท่าเสาผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระบรมธาตุวรวิหารประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมและศูนย์อบรมเยาวชนชัยนาท ครับวันนี้มีความรู้สึกปลาบปลื้มและกราบขอบพระคุณทั้งพระมหาเถระพระเถรานุเถระในวัดพระธรรมกายที่เมตตาจัดงานมุทิตาครั้งนี้ ให้กับผมและหมู่คณะที่ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์และเลื่อนสมณศักดิ์ในปีนี้อนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกๆคนที่มาร่วมมุทิตาจิตในครั้งนี้สำหรับการได้รับพระราชทาน สมณศักดิ์นั้น ก็จากสืบจากที่หลวงพ่อธัมมชโยได้เมตตาส่งไปทำงานเผยแผ่พระศาสนาไปช่วยกันฟื้นฟูศีลธรรมในพื้นที่ สำหรับกับผมเองก็อยู่ในจังหวัดชัยนาทตั้งแต่ปี 2554 เป็นต้นมา ก็ไปช่วยกันทำงานพระศาสนาที่นั่นจนได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดชัยนาทเจ้าวาดวัดพระบรมธาตุวรวิหารให้เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงแล้วก็ทำงานคณะสงฆ์มาตามลำดับจน ได้รับการเสนอ รับพระราชทานสมณศักดิ์ในครั้งนี้ก็ด้วยความรู้สึกที่ว่า ตั้งใจทุ่มเททำงานพระศาสนา เพื่อ กอบกู้ฟื้นฟูพระศาสนาฟื้นฟูศีลธรรมแล้วก็ ขยายวิชาธรรมกายในส่วนของจังหวัดชัยนาทให้เต็มที่
กระผมพระครูวิรุณธรรมกิจ ทวีศักดิ์ธรรมกิติโก ประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดตาก ก็มีโอกาส ได้ทำหน้าที่ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้ ส่ง ช่วยในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่จังหวัดตาก วันนี้ก็ถือว่าเป็นความปลื้มปิติใจยินดี ที่ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งก็ไม่เคยคิดว่าจะก้าวมาถึงขนาดนี้ คิดเพียงว่าเราบวชมาแล้วอยากจะทำประโยชน์ให้เต็มที่ และก็โชคดีที่ได้เป็นลูกของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้ไปทำหน้าที่อย่างเต็มที่ แล้วก็ บวชมาใหม่ๆก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไร ก็ได้รับการฝึกฝนจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ แล้วก็ได้นำวิธีการที่ได้อยู่กับหลวงพ่อมานาน ไปปฏิบัติในพื้นที่ แล้วก็เป็น เป็นสิ่งแปลกใหม่ที่ทำให้พื้นที่เขาได้เห็นวิธีการพัฒนาวัด แล้วก็ได้รับการยอมรับจากชาวบ้านจากคณะสงฆ์ แล้วก็เป็นเหตุให้วันนี้ผลงานได้ปรากฏชัด ซึ่งก็ จำคำของพระเดชพระคุณหลวงพ่อไว้ว่า ผลงานเป็นของทุกท่านผลบุญเป็นของทุกคนจริงอย่างที่หลวงพ่อได้ว่าไว้ฉะนั้นวันนี้ขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อคณะสงฆ์แล้วก็ท่านสาธุชนทุกท่านที่ได้ให้ความ สนับสนุนและที่สำคัญวันนี้ได้รับกำลังใจอย่างเต็มที่ และตั้งใจว่าจะทำหน้าที่ที่หลวงพ่อได้อบรมมาแล้วก็ให้ทำหน้าที่และก็รวมถึง คำที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านได้มอบไว้ในตราตั้ง ทำให้เรามีกำลังใจที่จะทำหน้าที่ให้เต็มที่ให้เต็มกำลังที่สุดกราบขอบพระคุณหลวงพ่อและทุกคน ให้ทุกคนได้รับ ผลงานผลบุญไปพร้อมกันกราบขอบพระคุณครับ